ก็เมื่อสักครู่นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะถ้าคน วุ้นจนละลายหมดแล้วนะครับ เดือดหมดแล้วเราก็ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศานะครับ พอได้อุณหภูมิ หกสิบ องศาเราก็เติมไฮเตอร์ไป ศูนย์จุดห้า ซีซี นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ก่อนหน้าขั้นตอนนู้นน่ะผมไม่ได้ถ่ายทำไว้ ก็คือว่าเราต้องปรับค่า พี เอช ให้ได้ ห้าจุดเจ็ด ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วก็ ค่อยเอามาคน วุ้น ค่อยเอามาต้มวุ้นคนนะครับ ต้มจนเดือดจนผงวุ้นละลายหมดแล้วนะครับ ก็เติมไฮเตอร์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมอธิบายให้ทราบ ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอามาเทใส่ในขวดนะครับ เทใส่ในแก้วนะผมจะเป็นแก้วแบบนี้นะฮะ เทใส่ในแก้วอย่างนี้นะครับ เทประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของขวดนะครับ ก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของขวด ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะ ใช้งานได้นะครับ ก็จะก็จะใส่ในแก้วอย่างนี้นะครับ เป็นแก้วพลาสติกมีฝาปิดนะครับ ก็ที่ทิ้งไว้ให้หนึ่งชั่วโมงเพื่อที่ต้องการให้เกิดแก๊สคลอรีนนะฮะ แก๊สคลอรีนเนี่ยมันจะขึ้นไปทำฆ่าเชื้อบริเวณด้านบนนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในตัววุ้นเองด้วยนะครับ ก็จะเป็น อาหารเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ที่ปราศจากเชื้อนำไปใช้งานได้นะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วก็จะได้ประมาณ ประมาณห้าสิบแก้วนะครับ แต่เที่ยวนี้ผมได้สี่สิบห้าแก้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใกล้เคียงอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ วุ้นชนิดนี้ก็จะเก็บได้ประมาณสามเดือน นะครับ เก็บได้สามเดือน ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการ นะครับ สับ culture ของกล้วย ฟลอริดานะครับ ซึ่ง ได้มาจากน้องที่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ แลบที่นั่นส่งมาให้ ตอนแรกผมคิดว่าจะ จะทำคลิป ปลูกกล้วยฟลอริดานะครับ นะฮะ มีเว็บหนึ่งขึ้นมาสมอง โอ้ไหนๆก็มาเดี๋ยวมีความรู้เรื่องเพาะเนื้อเยื่อ เราก็เอามาเพาะเนื้อเยื่อต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนแรกคิดไว้ว่าเดี๋ยวไปปลูกให้โตก่อนนะฮะ พอโต แล้วเกิดหน่อแล้วก็ค่อย ค่อยเอามาทำ tissue culture หรือว่าเพาะเนื้อเยื่อ เราลัดขั้นตอนนั้นไปเลยนะครับ เรา ก็เอากล้วยนะครับ ที่ผ่านการเพาะเนื้อเยื่อมาแล้วนะครับ พร้อมที่จะ มาอนุบาล แต่เราไม่อนุบาลครับ เราจะมาทำ subculture ต่อเพื่อที่จะขยาย จำนวนกล้วยให้มากขึ้นนะครับ ใน เนื้อในอาหารที่เราเลี้ยงนะครับ พูดง่ายๆคือเหมือนเราปลูก กล้วยฟลอริดาในอาหาร วิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ พูดกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็ตอน ที่ทำเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก กันยานะ ผมทำ สิบหก กันยา ก็ใช้เวลาประมาณ สาม สัปดาห์ แล้วก็จะ เห็นผลนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นไปได้สองทางนะครับ ทางที่หนึ่งก็คือสำเร็จ ถ้าสำเร็จเนี่ยเราก็จะจะได้กล้วยฟลอริดา นะครับ ที่มี คุณสมบัติตรงตาม พันธุ์ของแม่นะครับ พันธุ์ของต้นหลักนะครับ เราก็จะได้กล้วยเยอะ นะครับ แต่ถ้า ถ้าล้มเหลวนะครับ ก็ กล้วยก็จะเสียต้นไปเลย <laughs> นะฮะต้องใช้ความกล้าหาญพอสมควรนะครับสำหรับงานนี้นะครับ แต่ก็ตั้งใจแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู นะ เดี๋ยวจะอัดอัดอัดคลิปไว้เป็นเป็นหลักฐานด้วยเนาะให้พวกเราได้ดูกัน อ่าเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูต่อ